มาดูกันว่าในภาษาไทยเราใช้คำนี้ว่าอะไรบ้าง ล้างมือ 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 ล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่ ช่วยป้องกันเชื้อโรค ล้างจาน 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 เขากินข้าวเสร็จแล้ว ก็ไปล้างจานทันที ล้างรถ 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 เขาล้างรถเสร็จแล้ว ก็ขับรถไปเที่ยวได้ ล้างหน้า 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 เขาล้างหน้าก่อน แล้วถึงค่อยไปอาบน้ำ ซักผ้า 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 เมื่อเขาซักผ้าเสร็จแล้ว ก็เอาผ้าไปตาก สระผม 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 เขาสระผมไปด้วย ร้องเพลงไปด้วย